ธรรมทุกธรรมทั้งหมด เป็นเครื่องจักรละเอียดเป็นพลังงานละเอียด ละเอียดกว่าธาตุหยาบธาตุละเอียด ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตาดูแล ให้ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ อยู่ ทุกจักรวาล เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา อยู่อย่างมั่นคงยั่งยืน เป็นพื้นที่ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีธาตุทั้งหยาบและละเอียด ถูกศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา จากตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเป็นกระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางไปตาม ศูนย์กลางแกนกลางเส้นทางสายกลางร่างกาย ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในตำแหน่ง ศูนย์กลาง แกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกายทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีธาตุ ละเอียดธาตุหยาบ ซึ่งเป็นธาตุที่ละเอียด กว่า ธาตุที่อยู่ด้านนอก ศูนย์กลางแกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกายของท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ความละเอียด ของธาตุละเอียดธาตุหยาบ ที่รวมแยก เป็นส่วนส่วน เป็นมิติ ที่ ธาตุละเอียด ซ้อนธาตุหยาบ ทำทุกธรรมละเอียดกว่าธาตุละเอียดธาตุหยาบ เดินทาง ไปตามธาตุละเอียดธาตุหยาบ ดึงดูดบ่อเกิดให้ธาตุละเอียดธาตุหยาบ มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตามเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียดของธรรม ธาตุละเอียดธาตุหยาบ แยก รวมกันอยู่เป็นมิติ แต่ละมิติธรรม เดินทางไปตามส่วนต่างๆของธาตุในแต่ละมิติ ที่เป็น ภพภูมิ ที่เป็นไปตาม ความละเอียด ของ ธาตุละเอียดธาตุหยาบ เป็นไปตามการกำกับบังคับควบคุมของธรรม เส้นทางสายกลาง ของร่างกาย ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีธาตุ ละเอียด ธาตุหยาบที่อยู่รวมเป็นมิติ ความละเอียดความหยาบ ของธาตุ ที่ธาตุทั้งหมดเชื่อมโยงถึงกัน ในทุกจักรวาล ธาตุละเอียดธาตุหยาบ ในจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรมหรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า มีธาตุละเอียดธาตุหยาบ ละเอียดกว่าธาตุละเอียดธาตุหยาบ ของจักรวาล พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธาตุละเอียดธาตุหยาบ ในจักรวาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความละเอียดกว่าธาตุละเอียดธาตุหยาบ ของจักรวาลอรูปพรหม ธาตุละเอียดธาตุหยาบของจักรวาล อรูปพรหม มีความละเอียดมากกว่าธาตุละเอียดธาตุหยาบ ของจักรวาลพรหม ธาตุละเอียดธาตุหยาบของจักรวาลพรหม ละเอียดกว่าธาตุละเอียดธาตุหยาบ ของจักรวาลเทวดา ธาตุละเอียด ธาตุหยาบ ของ จักรวาลเทวดา มีความละเอียดมากกว่าธาตุ ละเอียดธาตุหยาบ ของจักรวาลมนุษย์ จักรวาลมนุษย์ ที่มีธาตุละเอียด ธาตุหยาบ ที่เป็น ส่วนของร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ ที่จักรวาลมนุษย์ มี โลกมนุษย์ มี นรกมีโลกัน ที่มีธาตุละเอียด ธาตุหยาบ หยาบกว่าธาตุละเอียดธาตุหยาบของจักรวาล เทวดา ธาตุละเอียด ธาตุหยาบ ที่เป็นร่างกายของ มนุษย์สัตว์สิ่งของ มีธรรมทั้งหมด กำกับบังคับควบคุม ให้อยู่ในอำนาจของธรรมแต่ละธรรมที่สามารถ ดึงดูดบ่อเกิดให้ธรรมอื่นๆเกิดเป็นธรรมของตนเอง ธรรมที่สามารถดึงดูดบ่อเกิดให้ธรรมอื่นๆเป็นธรรมของตนเอง มีอำนาจดึงดูดบ่อเกิดให้ธาตุ มีชีวิตเป็นยังอยู่เป็นไปตามธรรมของตนเอง ดึงดูดบ่อเกิดให้เป็นตัวตน ที่เป็นไปตามเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียดของธรรม ที่มีอำนาจ ดึงดูดบ่อเกิดให้ธรรมอื่นเกิดเป็นธรรมของตนเอง ธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในจักรวาล ทุกจักรวาล มีศูนย์รวม ดึงดูดบ่อเกิดทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นใหม่ๆอย่างสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา เพื่อทำให้ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมธาตุ ให้มีชีวิตเป็นยังอยู่ด้วยธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุจากทุกนิพพาน ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ใน นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีจำนวนมีปริมาณ มีกำลังอานุภาพ มากกว่าธรรมกิเลส ธรรมกิเลส หมายถึงธรรมอกุศลธรรมา รวมกับธรรม อัพยากตาธรรมา รวมกับธรรม ที่ไม่ใช่ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมด ธรรมกิเลส มีจำนวนกำลังอานุภาพ น้อยกว่าธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จักรวาลมนุษย์ มีธรรมกิเลสมากกว่า จักรวาลเทวดา จักรวาลเทวดามีธรรมกิเลส มากกว่า จักรวาลรูปพรหม ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหา ธรรม กิเลส รุกเข้าหาธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุ ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมด ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุทั้งหมด ดึงดูดบ่อเกิด ให้ ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุมีชีวิตเป็นยังอยู่ ด้วยธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เข้าสู่พื้นที่ของธรรมทั้งหมด เข้าสู่พื้นที่ของทุกนิพพาน นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมด ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุทั้งหมด ดึงดูดบ่อเกิด ให้ ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุมีชีวิตเป็นยังอยู่ ด้วยธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เข้าสู่พื้นที่ของธรรมทั้งหมด เข้าสู่พื้นที่ของทุกนิพพาน นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ขยาย เข้าสู่พื้นที่ของทุกนิพพาน เพื่อให้ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เกิดเป็นนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเกิดจาก การทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริง ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาตัวเองจากธรรมทั้งหมด ดึงดูดบอกเกิด ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ มนุษย์สัตว์สิ่งของ เกิดเป็นชาวศิวิไลบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยเคารพบูชาศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ร่างกายเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ ให้ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทาง ไปตามส่วนต่างๆของธาตุ ไปตาม ดวงใจ วาจากาย สร้างเลี้ยงรักษาเป็นทานศีลสมาธิเป็นศีลห้า ร่างกายของ มนุษย์สัตว์สิ่งของ เป็นร่างกายของทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางรุกเข้าหาธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุ จากทุกนิพพาน ดึงดูดบ่อเกิด แยกธรรม แยกธาตุ รวมธรรมรวมธาตุประกอบธรรมประกอบธาตุ รวบรวมรักษาธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุ ให้มีชีวิตเป็นยังอยู่ด้วยธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ ชาวศิวิไลบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกสร้างเลี้ยงรักษาด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรให้เป็นทานศีลสมาธิ เป็นศีลห้า อาหารเป็นพืชไม่นำซาก มนุษย์สัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร ไม่นำมาเป็น ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่ อยู่ในมิจฉาอาชีพ 5 ลักษณะที่เป็นอาชีพค้าอาวุธค้ามนุษย์ค้าสัตว์ค้าสิ่งเสพติดให้โทษค้ายาพิษ ที่กิเลสสร้างเลี้ยงรักษาให้เป็นบูชายัน มนุษย์สัตว์สิ่งของ เพื่อรวบรวมซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ มีกิเลสอยู่มาก มีธาตุ ที่มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตามกำลังอำนาจของธรรมกิเลสซาก มนุษย์สัตว์สิ่งของเป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ ที่กิเลสทำให้ ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นพื้นที่ให้กับธรรมกิเลส เป็นเทพบุตรเทพธิดาของกิเลส ให้เสื่อมสลายเกิดแก่เจ็บตายเกิดเป็นซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ เกิดภัยธรรมชาติของกิเลส ภัยจากธรรมกิเลสเป็นภัยพิบัติเกิดสงคราม ขาดแคลนบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสบังคับ หลอกลวงให้รวบรวมรักษากิเลสรวบรวมรักษาธาตุ ที่มีชีวิตเป็นยังอยู่เป็นไปตามธรรมกิเลส กิเลสบังคับหลอกลวงให้นำซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ มาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งเป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอเพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมของกิเลส บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้เรียนรู้ได้ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตน อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เราอดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยเคารพบูชา อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นชาวศิวิไลบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ชีวิตเป็นยังอยู่เป็นทานศีลสมาธิเป็นศีลห้า อาหารเป็นพืช ไม่นำซากมนุษย์สัตว์สิ่งของมาเป็นอาหารไม่นำมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่บูชายันมนุษย์สัตว์สิ่งของไม่อยู่ในมิจฉาอาชีพ5ลักษณะ ที่เป็นอาชีพค้าอาวุธค้ามนุษย์ค้าสัตว์ค้าสิ่งเสพติดให้โทษค้ายาพิษ ไม่หลับไหลไปตามการบังคับควบคุมของกิเลสได้สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างพร้อมเพรียงไปกับครูบาอาจารย์ของเรา